พี่ดวงครับผมจะพาพี่ดวงมาดูที่พุทธมณฑลตำบลศิลานะครับ ซึ่งมันอยู่ห่างที่ที่เราจะซื้ออยู่แค่ไม่กี่กิโลนะครับ ประมาณกิโลครึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาดูข้างหน้านี่นะครับ อันนี้เป็นพุทธมณฑลนะครับ พุทธมณฑลอิสานนะครับ ตรงนี้ก็คือพื้นที่รอบๆนะครับ ส่วนทางนี้ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าเป็นถนนทางเลี่ยงเมืองนะครับ เดี๋ยวพาขี่รอบดูนะครับ ตอนนี้ก็มี การมาปลูกต้นไม้นะครับ ตอนนี้ มีรถมารดน้ำต้นไม้นะครับ สวยมากครับพี่ดวงครับ พี่ดวงมาอยู่เถอะครับมาซื้อเถอะครับ มาซื้อเลย เดี๋ยวพาไปดูรอบที่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการและยิ่งใหญ่อลังการกว่าบิ๊กบึงนะครับ บิ๊กบึงไม่ได้มีพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่เขาเรียกว่าหนองอีเลิงนะครับ อันนี้ทำไมสูงมันยางขวางทางไง อันนี้ก็เป็นเด็กน้อยนักเรียนบ้านหนองหินนี่นะครับ มาแม่มาซื้อเขาไข่เจียวไอ้แม่ อันนี้ก็เด็กนักเรียนนะครับมาปลูก ต้นดาวเรืองนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ ไว้ปั่นจักรยานเล่นตอนเย็นๆนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยว่าคนเยอะมากครับ คนเยอะไหมปกป้องคนเยอะไหมตอนเย็นคนเยอะไหม เยอะ อันนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับ
วันแดะวันแดะ
คนเยอะเลย เป็นที่จอดรถเข้ามา เราจะปั่นรอบไปทางนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดี๋ยวผมพาเลี้ยวเข้ามาที่จอดรถนะครับ เราจะรอบมาทางนี้ อันนี้เป็นที่จอดรถนะครับ เวลามีงานนะครับ เดือนหน้านี่ครับ เดือนหน้าก็จะมีงานบุปผชาติของตำบลศิลานะครับ ครับก็มีที่เยอะแยะอันนี้ก็เป็นบึงนะครับ บึง หรือที่เราเรียกติดปากกันชาวบ้านแถวนี้เรียกกันว่าหนองอีเลิงนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของจระเข้ครับ แต่ปัจจุบันนี้จระเข้ไม่หลงเหลือให้เห็นแล้วครับ ตอนนี้ เขาไปกี่กินเหมือนขี้กระปอมแล้วครับ มีที่จอดรถเยอะแยะครับ มีที่เที่ยวเยอะแยะเลยผมจะพาเลี้ยวไปให้หมดครับ กลัวไม่ได้ตังค่านายหน้าครับ นี่ครับเป็นบิ๊กบึงบิ๊กบึงครับ บิ๊กบึงเหมือนกันครับแต่บึงนี้มันบึงฮกอกโลกครับเนี่ย แต่คงไว้ด้วยธรรมชาติครับ
ว้าวสวยงามตรงนี้น่ะ ตรงนู้นสวยงามมาก
อาจจะให้แม่ปุ๋ยจับกล้องถ่าย รอบๆหน่อยสิรอบๆหน่อยสิ
สวยมากเลย
อย่าให้พี่ดวงเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ดวงเข้ามาดูวันไหนพี่ดวงว่างนะครับ ขี่ไปขี่มาลืมดูถนนครับตกถนนหัวซักยิงซะละ พื้นที่อยู่นี่ก็ประมาณ สักเกือบ70ประมาณเกือบ50ไร่ครับ
หืม ตรงหนองอีเริงอ่ะเป็นพันไร่เลยนะ
ครับน้องอีเริงครับแต่ที่ถมที่ประมาณ50ไร่ครับ ผมว่าจะพาพี่ดวงมาแต่พี่ดวงรีบครับวันนั้น มาเด้อครับเด้อมาเบิ่งใหม่เด้อ ถ้าคุณลิกชอบปั่นจักรยานให้คุณลิกมาดูตรงนี้นะคุณลิกจะชอบมากครับมีเพื่อนปั่นเยอะแยะเลยครับอันนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่า ศาลาอำนวยการนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแต่ดอกไม้ครับซึ่งหน่อยก็จะมีแต่ดอกไม้ปลูกดอกไม้เต็มนะครับ ทางเทศบาลตำบลศิลาทุ่มทุนสร้างประมาณเป็นล้านครับ ในการพัฒนาตรงนี้ครับให้มีเป็นดอกไม้ นี่ครับ
มา
สวยงามครับข้างในเป็นเหมือนโดมนะครับ
โอย
หอประชุมเลย
ดัด
เป็นสำหรับเวลาจัดงานเกี่ยวกับ ศาสนานะครับ นี่ครับเป็นแปลง
วัดวัดอีก วัดอีกแก
ตอนนี้ลูกหิวข้าวแล้วครับตอนนี้คงจะต้อง
อวด
พาลูกกลับบ้านไปกินข้าวแล้วนะครับตอนนี้ แอลกินนมขวดอยู่ครับ
อวดจริงแย่ ป้าปั้นป้าปั้นอยาก ป้าปั้น
ครับผมกลับบ้านแล้วกลับบ้านแล้ว อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับ
ด่า ดูไม่มี ไม่มี ไม่มีเงินอยู่ ปีเงิน ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน <laughs> น่าสงสารจังเลย อ๋อ พื้นที่ก่อสร้างจำนวน644ไร่
ไม่มีเงิน
ก็เขียนไว้อยู่
ไม่มีเงินอยู่
ไม่มีเงิน
มีเงิน
นี่ก็คือทางเลี่ยงเมืองนะครับ ส่วนที่เห็นเสาลิบๆๆนั่นก็คืออยู่แถวบ้านเรานะครับ
นั่นนั่น นั่น นั่นนะ